เป็นผีเนี่ยมันต้อง acting เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะของผมอยากได้แบบน่ากลัวแต่มีความน่ากลัวที่แบบน้อยๆลองนี้เอาแบบไล่ตามเบอร์เลยนะ เบอร์2เบอร์3ถ้าทายไม่ผิดเบอร์4มึงอย่างนี้ใช่ไหม จะบ้าหรือเปล่าผมไม่ได้ชูนิ้วอย่างนั้นหมายถึงว่า acting อ่ะให้มันเพิ่มไปเป็นระดับระดับระดับแบบนี้
เป็นผีน่ารักไม่ได้เหรอคะ
อ่ะถ้าคุณสะดวกแบบน่ารักแต่ว่าก็ไล่ step ไปหลอกน่ารักระดับ1หลอกน่ารักระดับ2หลอกน่ารักระดับ3ระดับ4ระดับ5ระดับ6กูจะให้ถึง11นิ้วจะถึงไหม จะบ้าไหมเนี่ยแต่คุณใช้ได้แล้วแต่คุณต้องไปเพิ่ม acting หน่อยโอเคโอเคเล่นไปเลย
เป็นครูค่ะครูแก้ว
ครูแก้วแต่ทีนี้คุณเนี่ยจะต้องโดนผีใบข้าวเนี่ยหลอกใช่ไหมคุณก็ต้องกลัวแต่กลัวเนี่ยผมก็อยากเห็น acting คุณแบบเป็น step หนึ่ง กลัวมากกว่านี้ กลัวสุดขีด ไปขึ้นรถตู้กลับเลย คุณลอง สมมติผมเป็นพระเอกคุณแอบชอบผมคุณทำ เดี๋ยวนะคัด แอบชอบอ่ะเขาใช้คำว่าแอบชอบไหมตั้งสติตั้งสติแล้วก็เล่นออกมาให้มันธรรมชาติแอบชอบอ่ะนึกภาพแอบชอบถูกไหมโอเคมา
เข้าใจค่ะ
ไม่ใช่แบบนี้ ทำไม่เป็นหรอวะ เนี่ย ครับทำแค่นี้เองเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันแอบ
แอบชอบไงแอบชอบเนี่ยก็คืออย่างนี้ แล้วก็ไปยิ้มคนเดียว เนี่ยแอบชอบ
คิดไม่ถึงนะเนี่ย
อะ
คิดไม่ถึง
เนี่ยเพิ่งคิดได้เหมือนกันเมื่อกี้ อ่ะแอบชอบ
โอเคค่ะ
อ่ะ4 3 2 action แล้วขึ้นมายิ้ม นั่นแหละโอเคดีแอบชอบดีมากอ่ะ